เริ่ดห้า
ล่าสุดเนี่ยน้องเมทัลมารายการของเรา แล้วก็มีการสัมภาษณ์ไปพูดคุยกันไป
ใช่
น้องก็บอกว่า
ใช่แล้ว
พี่โดมเนี่ยที่จริงแล้วถึงวัยแล้วแหละ ถึงวัยแล้วที่จะที่จะอยากแต่งงานแต่ว่าเอ่อน้องเนี่ยยังเด็กอยู่
ครับ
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 ยังไงคะพี่โดม
ไอ้ถึงวัยเนี่ยก็จริงนะฮะเพราะเพื่อนผมนี่มี
อืม
<laughs> เพราะเพื่อนผมนี่ก็มีลูกกันแล้ว
ครับ
แต่งอ๋อไปกันหมดแล้ว
นะฮะใช่ แต่เอ่อภาพรวมของการแต่งงานเป็นเรื่องของคนสองคน
ค่ะ
ครับ
จะเอาเราเป็นหลักก็ไม่ได้
ครับ
น้องยังเด็กอยู่ครับแล้วผมว่าคนเรามีความฝันน้องยังรู้สึกว่าอยากจะทำในสิ่งที่คุณพ่อเขาคาดหวัง
อืม อืม
พี่หลังก็ก็เป็นร็อกสตาร์เป็นศิลปินที่ทุกคนรู้จัก
อืม
ครับ
ก็อยากให้ลูกเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ตัวเอง
ชอบก่อนอืม
คาดหวังไว้ใช่ตอนนี้ก็อ่าเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
ในปัจจุบันนี้เนี่ยพี่โดมทำธุรกิจชีวิตเนี่ยเหมือนสมบูรณ์แล้ว
ครับ
ก็เลยนึกไม่ออกว่าอนาคตที่พี่โดมวางไว้กับตัวเองเนี่ยวางไว้ว่ายังไงบ้าง
อืม อือฮึ คืองานหรือเงินเนี่ยมันไม่ได้คำตอบสุดท้ายของผมทุกวันนี้ผมว่าเรามีครอบครัวที่อบอุ่น
อืม
อยู่มีเวลาให้ครอบครัวมีเวลาให้ลูก
ค่ะ
มีหลานให้แม่อะไรอย่างเงี้ยผมว่านั่นสิถึงความเป็นเป็นความอบอุ่นเป็นความ
ครับ
อืม
สุขที่แท้จริงรู้สึกว่าณวันนี้เรายังไม่สามารถกระโดดไปเป็นตรงนั้นได้ขอเวลาอีกนิดนึงแล้วเราควรจะต้องทำชีวิตเราให้นิ่งขึ้นอยู่ให้เป็นที่แล้วก็มีความสุขที่มันยั่งยืนอะไรเงี้ยผม
อืม ครับ
อืม
ว่า
สร้างความมั่นใจให้น้องเมทัลยังไงบ้าง
อืม
จริงๆพอสร้างมากไปก็ไม่ดีนะอาจารย์ใช่เขาบอกคนเราเนี่ยควรให้อยู่บนโลกแห่งความจริงโดยเฉพาะเพราะผู้หญิงหรือคนที่อยู่กับเรา
ครับ
ค่ะ
ถ้าแบบเราไปโอ้โหสร้างวิมานให้เขามากเนี่ยเกิดอยู่ดีๆมันไม่เป็นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ย
อืม
ครับ
เดี๋ยวจะดราม่ากันอีกครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อืม
แล้วจริงๆฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าก็ต้องให้อยู่บนบรรทัดฐานของความเป็นจริงด้วย
<chuckles>
อืม
คนเราไม่มีใครรู้อนาคต
เขาเรียกว่าอะไรที่สม่ำเสมอมันจะดีกว่าใช่ไหมคะอืม
ดีกว่าดีกว่าคือเป็นการกระทำอ่ะ
เขาเรียกว่าการกระทำมันดีกว่าคำ
อืม
ครับครับ
พูดนะฮะ
ใช่ค่ะ
พูดน้อยๆต่อยหนักๆดีกว่าครับ
จะไปไปบอกเขาไม่ได้อ่าก็สร้างความมั่นใจ
อยู่กับ อยู่กับอาจารย์คฑาทั้งที่เอาดวงความรักเลยค่ะ
ครับ
บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเด่นมากแล้วก็เหมาะสมมากช่วง สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกสอง เนี่ยเป็นช่วงเวลาโดดเด่นที่สุดใน
ค่ะ
อืม
เรื่องของการสร้างอนาคต
อืม
อืม
กับคนที่รู้ใจไปด้วยกัน
หกศูนย์นี่อีกสองปีอืม
สองปี สองห้าหกศูนย์ ถึงสองห้าหกสองนะฮะ
ถึงหกหกสองสองปีถึงสี่
อืม
ถูกต้องเด่นที่สุด
ปีอืม
คุณผู้ชมหลายๆท่านคงอยากจะทราบแล้วแหละว่า
ค่ะ
อยากจะมีชีวิตที่เลิศแล้วก็ขั้นเทพอย่างคุณโดม
อืม
ต้องเป็นแบบไหน
ผมว่าเรื่องการดูดีสำคัญฮะเราต้องการที่เราจะโหเลิศดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันอยู่ที่ความมั่นใจด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะดูดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องหล่อสวยหลุดออกมาจากดาราเหมือนแบบในจอทีวีแ
ครับ
อืม
ต่ว่ามันคือเรื่องของความมั่นใจและความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราจะเป็นคุณก็ดูดีได้ทุกคนเลยครับ
และนี่นะครับ รักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รัก นอกจากจะประสบความสำเร็จอย่างคุณโดมแล้วนะครับ ยังทำให้ตัวเองมีความสุขและกระจายความสุขไปสู่คนรอบข้างและก็สังคมด้วย ขอบคุณโดมปกรณ์ลำครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
ครับ
อาจารย์
ะ แล้ววันนี้นะคะรายการของเรานะคะมีผลิตภัณฑ์ V-Gift นะคะมอบไว้ให้พี่โดมนะคะ ฝากให้คุณแม่อีกทีนะคะช่วยดูแลปรับสมดุลภายในของผู้หญิงนะคะ
ครับ
แล้วก็ระบบเลือดหมุนเวียนดีบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ
ขอบคุณมากคร
งานคู่กับ
ขอบคุณ
ั
ดู
ค่ะ
บ
มีเลย
เลิศห้า
เลิศห้า
ช่วงเลิศกูรู ยาวีกิฟต์ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล เป็นยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ยาแก้ไอตราลอซู บรรเทาอาการไอขับเสมหะ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ประเทศไทยของเรานะคะกำลังจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ค่ะ ภาษาอังกฤษจึงเป็นภาษาที่สำคัญนะคะ วันนี้ซานิมีกูรูมาแนะนำภาษาอังกฤษแบบง่ายๆค่ะ ดรวัชรวรรณ ฤทธิรงค์ ปรมาจารย์ผู้คิดค้นเทคนิคการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชียค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณซานีสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่างแรกเลยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าทำไมคนไทยเรามีปัญหาในการพูดภาษาอังกฤษเยอะมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ปัญหาก่อนนะคะ บางคนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะทำไมคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เอาตัวซานินะ ซานิรู้คำศัพท์รู้คำศัพท์ก็จริง
อ่าคนไทยอ่ารู้คำศัพท์อ่า
แต่ว่าพอเราเจอสิ่งที่จะต้องพูดจริงๆ คือไวยากรณ์
อ่า อ่า
นึกไม่ออกนึกจุดเริ่มต้นไม่ออกค่ะอืม
นึกไม่ออก ค่ะนะคะอย่างนี้ก็ยังโชคดี เพราะรู้คำศัพท์ถูกไหมคะ
ค่ะ
บางท่านไม่รู้เลย หรือคนไทยอาจจะมีปัญหาอย่างที่สองคือเรื่องของคำศัพท์ที่รู้แต่แนวราบ
ค่ะ อืม
คำว่าแนวราบเช่นอะไรบ้างหน้าต่างภาษาอังกฤษคือ
ค่ะ window
อ่านะคะ ห้องน้ำภาษาอังกฤษคือ
toilet
เอาง่ายๆแค่นี้ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ
โอ้
จะสามารถรู้คำตอบตรงนี้ได้หมด แต่ถ้าครูเอาประตูเนี่ยถ้าถาม
ค่ะ อืม
door ตอบง่าย ถ้าถามลูกบิด เริ่มแล้วลูกบิดอะไร
โอ้ยยาก
กลอนไม่รู้
ค่ะ
นะคะ คือถามอย่าถามถามแนวนี้ได้ อย่าถามลงลึกถูกป่ะประตูได้กลอนอย่าถามอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะอืม ปัญหาแบบนี้ต้องแก้ยังไงอาจารย์
ปัญหาอย่างนี้ทำยังไงก็ต้องบอกว่า หนึ่ง เราต้องมีวิธีการช่วยตัวเองในเรื่องของการคิดค้นคำศัพท์นะคะ
อืม ค่ะ
ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า ดี ไอ วาย Mind Map หรือพูดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติ วันนี้จะเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆฝากท่านผู้ชม
ค่ะอาจารย์
ยกตัวอย่างเช่นคำว่าข้าว
อืม
นะคะภาษาอังกฤษคือคำว่า rice ถูกไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เราอยากได้หม้อหุงข้าวง่ายๆเลย เราต้องถามตัวเองเข้าไปก่อน หม้อหุงข้าวไว้ทำอะไรตอบสิ
ไว้หุงข้าวค่ะ
ก็ง่ายๆ หม้อหุงข้าวมีไว้หุงข้าวถูกไหมคะอ่าตอนนี้เรารู้แล้ว
ค่ะ อืม
หม้อหุงข้าวมีไว้หุงข้าวนะคะ ข้าวภาษาอังกฤษคือ rice เราติดที่คำว่าหุงนี่แหละหุงคือการที่ทำให้มันสุก
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหมคือการปรุงให้มันสุก เพราะนั้นเราได้
ค่ะ
keyword คือคำว่าปรุง
อืม
ปรุงภาษาอังกฤษคือคำว่า
คุก
cook ท่านผู้ชมอย่าไปนึกศัพท์ยากคำว่าหุงก็คือการปรุงให้สุกเพราะนั้นเราได้คำว่า
อุ้ยตายแล้วนึกโอ้ใช่ ค่ะ
cook แล้วอ่ะหุงข้าวได้
คุกค่ะ
rice ได้ cook นะครูบอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนจากสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม
ค่ะ
นะนามธรรมคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ รูปธรรมคือจับต้องได้อยากเปลี่ยนจากสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรมเสกคาถาเอออยากจะเปลี่ยนให้เป็นหม้อหุงเสกคาถา
อืม ค่ะ Cooker
เออถูกต้องรวมกับคำหน้าคำว่า rice รวมกันเป็น rice cooker อ่าอย่างเงี้ยถ้าท่านผู้ชมฝึกบ่อยๆเร็วๆไวๆเนี่ยนะคะ
rice cooker โอ้
สอง วินาทีไม่ต้องใช้ dictionary ออกมาจากตัวเอง
อาจา
อ่าใช่ไหม
รย์ง่าย
Amazing ถูกไหมคะเวลาจะบอกว่า
ใช่ Amazing มากค่ะ
Amazing Thailand นะคะในการใช้ภาษาอังกฤษโดยการใช้ตัวเองหรือ
อืม
ดี ไอ วาย Mind Map เนี่ยง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากเรียนกับอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ง่ายๆแบบนี้นะคะ โอ้โห คิดไวทุกอย่างไวไปหมดนะคะ นี่เลยค่ะ ศูนย์พูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติค่ะ
ค่ะ
อี ดี ซี ค่ะ โทรศัพท์ไปได้ค่ะศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ค่ะ หรือว่าโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด ถึง แปด ต่อ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถึง หนึ่ง หนึ่ง เก้า แค่นี้ค่ะ
ค่ะ
รับรองเลิศค่ะ
เลิศค่ะ
ศูนย์พูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติ อี ดี ซี สอนโดยปรมาจารย์ผู้คิดค้นคนแรก โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า
ได้ความรู้กันไปแล้ว คราวนี้เรามาเริ่มกันต่อกับเคล็ดลับเมนูอร่อยจากร้านดังกันค่ะ
ร้าน Nine and Charlie Cafe นะคะ เป็นร้านอาหารฟิวชั่นนะคะ ทางร้านเราจะมีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งค่ะ ร้านนี้เปิดมาประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ ทุกเดือนนี้นะคะ ทางเชฟของเรานะคะ เราเราจะพยายามหาเมนูพิเศษเนี่ย มาให้กับลูกค้าของเราทุกคนเนี่ยได้ชิมนะคะ อย่างเดือนนี้เราก็จะมีแกงเขียวหวานหอยลายนะคะเคล็ดลับความอร่อยของแกงเขียวหวานหอยลายจานนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เราตำเครื่องแกงเลยนะคะ แล้วก็มาปรุงกับ น้ำกะทินะคะ เราจะเคี่ยวจนงวดแล้วก็เข้มข้นเลยนะคะ อันนี้มาทานกับโรตีนี่จะอร่อยมาก เวลาที่เราตักแกงเขียวหวานหอยลายอันนี้ลงบนโรตีเลยนะ มันจะเกาะอยู่บนเนื้อโรตีเลยค่ะ ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาที่ร้านแอนนาแอนชาลีคาเฟ่นี้นะคะ จะต้องสั่งแกงเขียวหวานไก่โรตีนะคะ แล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ แกงส้มชะอมกุ้ง แล้วทางร้านเราก็จะมีปลานะคะ เป็นปลาตาเดียว เรานำมาทอดแล้วก็ทานกับซอสมะขามนะคะ เวลาทานด้วยกันแล้วจะกลมกล่อมมากเลย ไฮไลท์ของทางร้านก็คือ น้ำพริกปลาย่างไข่เจียวคุณชาย ซึ่งไข่เจียวอันนี้ไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดานะคะ ของเราก็จะมีใส่พวกพริกกับใส่พวกหัวไชโป๊ลงไปกับใบโหระพาค่ะ เวลาทานกับน้ำพริกปลาย่างนี่รสชาติจะกลมกล่อมมาก ทางร้านเรานี่ตั้งอยู่บนถนนนราธิวาสนะคะ ถ้าอยากจะทราบว่ารสชาติของอาหารที่ร้านแอนนาแอนชาลีคาเฟ่นี้เลิศแค่ไหนนะคะ ขอเชิญมาได้ที่ร้านแอนนาแอนชาลีคาเฟ่เลยนะคะ
ดวงของคนวันไหนได้เวลาสละโสด
วันอาทิตย์ในเดือนนี้โดนยื่นคำขาดไปแล้ว
อืม
ถ้าไม่แต่งผม ไม่รอแล้วนะ
Rerd ห้า